ค่ะเรามาพูดถึงโฟลว์การขายน้ำมันเครื่องเก่านะคะ บริหารทรัพย์สินนั้นจะให้ศูนย์บริการเป็นคนดูแลของสำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนสาขาขลุงนั้นจะเป็นพี่ปัดดูแลค่ะ สาขาสอยดาวก็จะเป็นพี่เยิ้ม สาขาปูตอนก็จะเป็นพี่หยอยนะคะ แล้วก็สาขาในยาอามก็จะเป็นพี่ปื๊ดส่วนของสำนักงานใหญ่แล้วนะคะ การขายน้ำมันเครื่องเก่า ศูนย์บริการจะดูทั้งจำนวนถังที่คู่ค้าเข้ามาดูดน้ำมันเครื่องเก่านะคะ แล้วก็เวลาที่เขาดูดเสร็จนะคะ ศูนย์บริการก็จะทำการเช็คอีกรอบนึง พร้อมกับทำการจ่ายเงิน โดยการจ่ายเงินเป็นระบบเงินสดนะคะ แต่พอหนูเข้ามาควบคุมงานบริหารทรัพย์สินหรือการดูโฟลว์การขายน้ำมันเครื่องเก่านะคะ ก็จะใช้ระบบการ โอนตังหรือใช้ใบ pay in นะคะ ในการ แทนเงินสดนะคะ เพราะว่าเราจะหลีกเลี่ยงการรับเงินสดนะคะ แล้ว เวลาที่คู่ค้ามาทำการดูดน้ำมันเครื่องเก่านั้น เราจะดูทั้งจำนวนถังเปล่า แล้วก็จะเช็คดูถึงเวลาการดูดของคู่ค้าด้วยนะคะ แล้วก็พอลูกค้าดูดเสร็จเราก็จะทำการเช็คอีกรอบนึง พร้อมกับขอใบการโอนเงิน หรือว่าใบ pay in นะคะ การโอนการขายน้ำมันเครื่องเก่านี้นะคะ รวมถึงบริหารทรัพย์สินนั้นก็จะออกใบอันนี้นะคะ ใบเสร็จรับเงินแล้วก็ใบนำทรัพย์สินออกนะคะ ซึ่งใบนี้ก็จะมีลักษณะท่าทาง แล้วก็คล้ายๆกับของศูนย์บริการนะคะ ตรงที่ลำดับที่เราก็เขียนนะคะ ว่าลำดับที่เท่าไหร่นะคะ รายละเอียดเราก็เขียนไปนะคะแล้วก็จำนวนแล้วก็หน่วยละกี่บาทนะคะแล้วก็จำนวนเงินนะคะ แล้วเราก็จะมีหมายเลขเอกสารออกให้ด้วยทุกครั้งนะคะ ก็คือพิมพ์ S ปีพศแล้วก็เดือนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ